สบายดีทุกคน อ่ามื้อนี้บ่าวคิดถือก็อยู่ที่เอ่อบขสมุกดาหารเนาะ กำลังว่าสิกลับบ้าน ก็สิถ่ายภาพบรรยากาศให้ พี่ๆน้องๆเบิ่ง สำหรับอ่าใครที่ <coughs> จะข้ามเมือบ้านฝั่งลาวเนาะก็ ให้เผื่อเวลาในเด้อทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ก็ เพิ่นได้ หลายเนาะ และมาหลายที่ว่าคนที่ข้ามเมื่อบ้านเมื่อประเทศลาวนะทุกคน ก็สถานการณ์อยู่ที่บขสมุกดาหารนะตอนนี้ วันที่ยี่สิบห้าเนาะสถานการณ์ก็เบิ่งไปตามกันเลยทุกคน รู้สึกว่าหลายพอสมควร นี่คือรถโดยสารระหว่างประเทศ รถโดยสารระหว่างประเทศ เก่าๆเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง ทยอยมาเรื่อยๆ ยังรอขามอยู่เนาะ โอ้สภาพอากาศหนาวครับ นี่ ตอนนี้ก็ด้านนี้เพิ่นก็ <coughs> รถทัวร์มาจาก กรุงเทพมันก็สิจอดอยู่ด้านนี้เนาะ จอด นี่ ก็สิจอดให้เอา เอาเครื่องลงด้านนี้ แล้วเพิ่นก็สิย่างมาซื้อตั๋วอยู่ด้านนี้เนาะมุกดาหารรถ มามาเบิ่งด้านนี้ทุกคน ตอนนี้กำลัง <coughs> สิรอข้าม ประเทศเนาะ กะสิรอถ่าขึ้นรถ อันนี้นำกัน รถระหว่างประเทศ ก็แต่ละคนมาก็สิมีเครื่องของ ถุงลายเป็นเอกลักษณ์เนาะ หรือว่าถุงเสริมพล นี่ โอกาสที่มา เต็มอยู่นี่ละนี่เดี๋ยวที่พาทุกคนไว้เบิ่งทางนอก เต็มคิวเต็มทาง บ้านปวก นี่หูด้านนอก <coughs> เต็มเลยว่าของเพิ่นเนาะโอ้แต่ละคนมากอะ ในเครื่องของมาหลายพอสมควรเนาะ คนละถุงสองถุง ขึ้นรถนี่เสียได้ทุกคน ถุงลาย คือแบบว่าได้เสียค่า ค่าว่างแหละหรือว่าค่าบริการเพิ่น รถทัวร์ก็สิเริ่มทยอยเข้ามาเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่หกโมงครึ่ง ก็ที่ทยอยเข้ามาเรื่อยๆสามล้อเพิ่นก็ คอยบริการอย่างดี นี่ <coughs> สำหรับคนที่สิขามบ่มีบัตรบ่มีบัตรสปอร์ตหรือว่าบัตรแรงงานก็ เป็นบัตรเหลืองหรือว่าบัตรขาวมาจากสถานทูตก็สิเอ่อ นั่งสามล้อไปเนาะมันจึงเร็ว ไปเข้าหลังคาแดง หรือว่าเว้าตามภาษานะเพิ่นก็สนน่ะ ที่ว่าเพิ่นเว้าอีกแบบนึงคือหลังคาแดงสิได้เสียค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่น ประมาณ สี่ห้าร้อยนี่แหละ ก็สิได้ขามเร็วกว่า กว่าบัตรแรงงานเนาะ ตอนนี้ก็ยัง เต็มเลย คาดการณ์ว่าน่าจะได้ขามประมาณ เจ็ดแปดโมงเนาะตอนนี้กำลัง หกโมงกว่าๆ นี่ เพิ่นเอิ้นแล้วทุกคน ต่อแถวต่อแถว ของข่อยก็มีคือกันเด้นี่ โอ้ย ต่อแถวต่อแถว สถานการณ์ ก็สีลำบากแน่จักหน่อยเนาะเพื่อที่จะขามเมื่อก็ได้ มาหอดแต่หกโมงเช้าเลย มีการต่อแถวอีก ต่อแถวต่อแถว สถานการณ์ ไปดันไปดันไป เต็มเลยนะคาดการณ์ว่ารถคันนี้น่าจะเต็มแล้ว เนาะ ค่ารถโดยสารกะที่ประมาณ ห้าสิบบาทเนาะบางคนก็เก็บเจ็ดสิบบาท ก็แปลกอยู่ คือจัง ค่อยซื้อกะห้าสิบบาทเนาะแต่บางคนเจ็ดสิบบาทก็บ่ซ้ำกันจักเพิ่นเก็บแบบใดก็งงคือกันเนาะ โอ้เต็มรถเนี่ยก็หลายเติบอยู่เลยนี่เป็นร้อยคนนี่บ่จัก รถสามล้อค่อยมีบริการอย่างดีเลย ของขึ้นก่อนแล้วทุกคนเสียค่า ห้าสิบบาท บอกกี่เสียอยู่ห้าสิบบาทเนาะของขึ้นท้ายรถแล้ววันนี้เหลือแต่คนก็มานั่งรอ ถ้าสายๆไปประมาณสัก สิบโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงบ่มีดอก รถโดยสารคันนี้ถือว่าโล่งเมื่อแบบสบายเนาะถ้าไฟฟ้าเนี่ยก็มาตอนเช้าๆไอ้ฟ้าวก็ แนะนำให้มาตอน สวยๆเด้อทุกคนมันสิบ่ได้แหย่กัน ผู้คันก็เข้ามาแล้วมุกดาหารกรุงเทพของบริษัทนึงนี่ สหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์ เดี๋ยวที่ ให้พาทุกคนในเบิ่งภาพบรรยากาศด้านในเนาะ ว่า คนสิหลายจังไดเนาะสิได้ยืนเลยได้นั่งเนาะ ขาดการลงหนานะสิได้ยืนเลียนแถวปานยังล่ะนี่ เต็มเนาะ โอ้ยเครื่องของด่านนะที่ว่ามันเต็มรถแล้วเพิ่น บ่สามารถเอาขึ้นได้แล้วก็พาขึ้นรอบต่อไปเนาะ เครื่องขึ้นคนบ่ขึ้นก็ ให้ลงมาได้นะ โอ้ เพิ่นมาตรวจสอบแล้วเต็มแล้วยังเนาะเพิ่นว่า นี่ พุ่นละพอกันอีกที่หนึ่งก็ อยู่หน้าด่านเนาะ โอ้ ก็สิได้ขึ้นรถ ทรมานมากเลย ก็เต็มคักกะลีในรถเต็มคักกะลีเนาะ ด้านหลังยังโล่งอยู่แต่บ่หลายปานใด อ้อ โอ้เต็มคักแล้วบ่ รถระหว่างประเทศ อ๋อ เออ ขึ้นได้อยู่บ่น้อนี่เนาะให้ โอ้หนาวครับ ของที่ได้ติดไม้ติดมือเมื่อ ของรถทัวร์มันแจกให้ ได้บ่ได้บ่ นี่คือการข้ามประเทศเนาะ บางคนก็อาจจะยังบ่เคยเห็นว่าการที่นั่งรถข้ามประเทศเป็นจั่งใดก็ นี่แหละ สถานการณ์
มันเป็นขนมหัวยามันเละเป็นขนมเค้กมันลุม ใส่ได้ไหมคะ
โบเจ้าถือแล้วเจ้าไม่ใส่ให้
เป็นกล้องขนมเค้ก
เจ้าจะลืมนะ
นี่
เอาไว้ไปกับเจ้าเลย
นี่คืออยู่มุมข้างในเนาะ
เจ้าใช้เราทำไม ฮะ
โอเคขอบคุณค่ะ
สาวสาวสาวนั่งนี่คนนึงนั่งนี่คนนึงเออนั่งนี่คนนึง เอามาให้ครับ น้องสาวสวยไอ้ไอ้น้องก็ต้องคนเดียว เจ้า
เต็มเต็มแล้วยังเต็มแล้ว เต็มแล้วทุกคนสถานการณ์เนาะ จะ ไปพอกันอยู่หน้าด่านหมดละ ทุกคนตอนนี้ก็ได้มาฮอดอ่า หน้าด่านเนาะบ่แม่นหน้าด่านเอ้ยหลังด่านหลังจากที่ ปั๊มบัตรวีซ่าแรงงานแล้วหรือว่าปั๊มบัตรสปอร์ตแล้วก็ให้พากันมายืนรอท่าอยู่หม้องนี้เนาะ เพื่อที่จะรอท่ารถบัสเพิ่นมาข้ามฟากอีกที่หนึ่ง ข้ามไปฝั่งอ่าสปป.ลาวเนาะ ตอนนี้รถก็มาแล้ว นี่ก็ถือว่า คนหลายพอสมควรเด้อทุกคน นี่ สถานการณ์ ในช่วงเทศกาล ปีใหม่เนาะ นี่วันที่สิบห้าเด้อทุกคนเหมือนกำลังวันที่สิบห้าคนยังหลายขนาดนี้ หากไผสิมาช่วงวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบหรือสามสิบเอ็ดก็อยากให้เผื่อเวลาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ารู้รู้สึกว่าช้าแฮงเด้ ขนาดว่าคนยังบ่หลายปานใดเด้นี่ โอ้ ก็ซ้ำนี่ก็เนาะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกที่หนึ่งก่อนฮอดอ่าฝั่งลาวเนาะ ตอนนี้ยังอยู่ฝั่งไทยอยู่ ก็สะพานมิตรภาพก็อยู่ฝั่งหมู่ โอ้ พุ่นละ รถก็สิวิ่งไปพุ่นเนาะ ขึ้นรถก่อนตอนนี้ นี่ อืม ทุกคนตอนนี้ก็มาหอดอ่าด่านพังลาวเนาะหน้าด่านพังลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็สภาพแวดล้อมเนาะ ของหน้าด่านก็ สิประมาณนี้เนาะโอ้จุดนี้ก็สิมีน้ำพุอย่าง สวยงามอยู่เด้ นี่คือหน้าด่านพังลาวในการล่อถาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพิ่นปั๊มบัตรเนาะ ปั๊มบัตรพังลาวก็เสียอยู่คนละสองร้อยบาทเนาะ ก็สิมีอัปเดตขึ้นมาก็คือมีตัวนี้ทุกคนมีอ่าสแกน คิว อาร์ code เพิ่มเติมอีกก็เสียเงินเพิ่มอีก แต่ก่อนมาบ่มีได้นี่ ไม่นี่ก็ยี่สิบบาทเนาะ คันบ่เสียนี่ก็ย่างออกจากหน้าด่านฝั่งลาวบ่ได้เนาะเพิ่นเพิ่มเติมมาใหม่ก็เป็น ระเบียบอีกแบบนึง นี่คือสภาพแวดล้อม หน้าด่าน ก็ คลิปนี้ก็มานี่ก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละทุกคนก็บ่มีหยังหลายเนาะฮอดฝั่งลาวเรียบร้อยแล้ว เสียค่าปั๊มบัตรอยู่ฝั่งไทยก็ พันสองพันสองร้อยบาทเนาะรักษาสิทธิ์แล้วก็มาเสียอยู่ฝั่งลาวอีกสองร้อยสำหรับในการเดินทางเนาะก็เบิดอยู่อ่าพันสี่ร้อยบาท เสียค่าซื้อตั๋วอีกห้าสิบบาท เนาะก็สิประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่เด้อทุกคนเด้อสุดท้ายก็ขอบมุกขอบใจขอบคุณหลายๆครับผม